ที่ชาร์จได้ครับนี่ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เบิ้งมันจะมีไฟแดงเขียวอยู่ครับ ถ้าเขาเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ
อืมอันนี้ไฟเริ่มเขา
นี่ขึ้นสีแดงสิครับแมนครับ
อืมไฟเขา
คันคันคันมันเต็มมันจะขึ้นเขียวแดงขึ้นเมื่อกี้นะครับ
โอ้แมบแมบแมบบ่ครับโอ
ครับครับครับ
้
แล้วก็ชาร์จบ่เกินหกชั่วโมงครับ คันภายในหกชั่วโมงนี่คันมันขึ้นเขียวแดงก่อนแสดงมันเต็มแล้วก็ถอดออกเลย
อืม
คัน
แต่เมื่อถึงวันถึงหกชั่วโมงเขาขึ้นเกี่ยวแดงจอดเลย
ขึ้นไฟแดงอยู่ ครับเขาจับเวลาชาร์จออกครับ
อืมไฟในหม้อ
ก็คือโทรศัพท์แล้วคันมันเหลือหลายเขาชาร์จแป๊บเดียว
โอ้ไฟอยู่ในหันมันมีเขาชาร์จ
ครับ
อืม
บางเดียวกับบ่ฮอด
คันภายในหกชั่วโมงนี่มันยังแดงอยู่เขาก็ถอดออกเลยก็ได้ครับห้ามชาร์จข้ามคืนครับ บัดนี้มือมือนี้กระตุ้นแบตก่อนครับสิบสองชั่วโมงก็คือนับยังไงมือแรงหกโมงแรงหอดหกโมงเช้าก็ถอดออกเลยครับ ก็ได้
เริ่มแต่หมดแล้วเริ่มแต่ขนาดนี้
ครับชาร์จเท่เดียวกระตุ้นแบตครับ
ฮอดใส่
กระตุ้นแบบนี้
หกโมงแรงหอดหกโมงเช้าครับ
เดี๋ยว
ผู้ชาร์จดุน
สมมติสมมติว่าชาติชาติขนาดนี้ชาติก็เสาซ้ำเนี่ยแต่ปวดน้ำไหนบ้าเนี่ย
ขั้นตอนนี้บ่ครับ
ๆตอนนี้ก็พูดแล้ว
เออ
บ่ายกับตีหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้บ่ายบ่ายโมงครับ ถอดออกอีกเที่ยกับตีหนึ่งเอาหกโมงแรงดีกว่าครับ มันยัง
ถอดตัวนี้ออกสักก่อนติเจ้าชาร์จไหม
ครับ
เอออันนี้เราสาธิตให้เบิ่ง
อันนี้มันยังพอมีแบตอยู่ครับ มันขับได้นิดนิดนึงอยู่ครับ
อืมอืม
อืม
ห้องขับเขาขับร่องขับยังไงได้ครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง